นี่แหละค่ะคุณผู้ชมความงดงามของทุ่งดอกทานตะวันเหลืองอร่ามสุดลูกหูลูกตาค่ะท่ามกลางธรรมชาติป่าเขากำลังบานรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงกลางเดือนมกราคมของทุกปีจังหวัดลพบุรีค่ะมีพื้นที่ปลูกทานตะวันกว่า 3,000 ไร่ใน 5 อำเภอค่ะได้แก่อำเภอโคกสำโรงอำเภอหนองม่วงอำเภอเมืองลพบุรีอำเภอพัฒนานิคมและอำเภอสะโบดค่ะช่วงปลายปี 2564 ถึงต้นปีมกราคมนี้จะมีทานตะวันบานประมาณ 2,000 กว่าไร่โดยจะมีจุดที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวชมทุ่งทานตะวันบานต้อนรับปีใหม่จุดแรกก็คือที่อำเภอเมืองลพบุรีค่ะได้แก่บริเวณโดยรอบเขาจีนแลในพื้นที่หมู่ 6 และหมู่ 7 ตำบลนิคมสร้างตนเองจำนวน 172 ไร่จะเริ่มบานตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 10 มกราคม 2565 ค่ะ ส่วนจุดที่ 2 นะคะที่อำเภอพัฒนานิคมมี 2 จุดหลักๆค่ะที่หมู่ 4 ตำบลชอนน้อยจำนวน 60 ไร่จะเริ่มบานตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 2564 ไปจนถึงวันที่ 9 มกราคม 2565 ค่ะและที่หมู่ 4 ตำบลมะนาวหวานจำนวน 75 ไร่จะเริ่มบานตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 มกราคม 2565 ใครสะดวกไปช่วงไหนก็เตรียมพร้อมกันไว้ได้เลยค่ะ